สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมจิตศึกษาเหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมารับรู้ตัวกันด้วยที่การจับนิ้วโป้งประสานนิ้วก้อยนะคะนักเรียนลองทำซิสองข้างนะคะ สลับกันไปมา วันนี้เราจะทำทั้งหมด 15 ครั้งเนาะ 1 2 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เป็นไงบ้างคะนักเรียนเริ่มมีสมาธิดีหรือยังคะ ต่อไปเราจะมานั่งหลับตาสมาธิกันนะคะ เพื่อรับรู้ตัวเองนะคะ โดยการฝึกนะคะ ใจจดใจจ่อไปที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนะคะ เริ่มค่ะ ในระหว่างนี้ให้นักเรียนนะคะ ได้นั่งหลังตรง รับรู้ไปที่หายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ค่อยๆหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆนะคะ ให้ลมหายใจของเราแตะไปที่ปลายจมูก ทั้งหมดค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ10เท่าไหร่เอ่ย16 มิถุนายนนะคะ 2568 เนาะ นักเรียนได้หยุดไปแล้ว 2 วันก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ จากการที่เราหยุดมา วันนี้คุณครูนะคะจะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันฟังแล้วพิจารณานะคะว่าสิ่งที่ครูอ่านไปเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ช่วงวันหยุดนะคะอยู่บ้าน จะมีกลุ่มขยะเยอะเลยจากการสั่งอาหารออนไลน์ ผลจากมาตรการควบคุมโรคโควิดนะคะทำให้ประชาชนเลือกที่จะอยู่บ้านหลีกเลี่ยงการเดินจับจ่ายซื้อของ โดยประชาชนหันมาใช้วิธีการสั่งอาหารออนไลน์นะคะ โดยการให้พนักงานมาส่งที่บ้านทำให้ปริมาณขยะเยอะขึ้น ประกอบด้วยถุงพลาสติก กล่อง และพลาสติกที่ใช้เพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นช้อน เป็นส้อม ไม้จิ้ม เพิ่มขึ้นนะคะ 15% หรือเพิ่มขึ้น 6,300 ตันต่อวัน จากปกติประเทศไทยมีการผลิตขยะพลาสติกนะคะ 2 ล้านตันต่อปี หรือปริมาณ 1,500 ตันต่อวัน โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพเพิ่มขึ้นมาถึง 1,500 ตันต่อวัน และยังพบว่าปริมาณขยะเศษอาหารหรือขยะเปียกนะคะ ถูกทิ้งปะปนมากันนะคะ กับขยะ ทำให้มีปริมาณเพิ่มขึ้น และที่แน่ๆเลยปริมาณที่เพิ่มขึ้นก็มีผลมาจากการใช้หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วเนาะ ซึ่งการทิ้งอย่างถูกวิธี และการทิ้งแบบคัดแยกขยะจะมีจำนวนทั่วประเทศประมาณแค่ 1.5 ถึง 2 ล้านชิ้นต่อวันนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพเพิ่มขึ้นแค่ 150 ตันต่อวัน ทีนี้นะคะ เรามาดูกันนะ สิ่งที่เรียนได้ฟังไปนะคะครูอยากถามทุกคนว่า นักเรียนเกิดความรู้สึกและมีความคิดอย่างไรนะคะ ต่อข่าวที่เราได้ฟังไป มีใครอยากตอบไหมคะ หนูรู้สึกอย่างไรคะ
การสั่งออนไลน์ทำให้ขยะเพิ่มขึ้นครับ
แล้วมันดีไหมครับการสั่งออนไลน์
ไม่ดีครับ
อาจจะดีแต่มันก็ เขาเรียกอะไรนะ เราสามารถเอาขยะไปใช้อย่างอื่นได้อีกเนาะ
ครับ
ต่อไป ไหนมีใครอยากตอบอีกไหม
อืม
หนูฟังแล้วหนูรู้สึกว่าข่าวนี้เขาต้องการสื่อสารอะไรคะ
สื่อสารพวกการสั่งอาหารออนไลน์ค่ะ
อ๋อ
ทำให้ขยะเพิ่มขึ้นมาก
อ๋อ ก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงปัญหาเนาะก็คือขยะเพิ่มขึ้นเพราะการสั่งอาหารออนไลน์ตอนนี้เนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่า ถ้านักเรียนจะลดขยะที่บ้าน นักเรียนจะมีวิธียังไงดีนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนช่วยกันคิดไว้ในใจ ครูให้เวลาให้นักเรียนคิดในใจนะคะ ว่าหนูจะมีวิธีการช่วยลดขยะที่บ้านได้อย่างไรนะคะ นักเรียนจะทำยังไง มีแนวทางแก้ไขยังไงนะคะ ใช่ ใครอยากตอบก่อนมีไหมคะ นักเรียนมีแนวทางในการลดขยะอย่างไรเอ่ย
การไปซื้อของที่ตลาดไม่คัดจึงไปให้ถุง
หนูนำลูก
มายาว ก็สามารถนำมาใช้ต่อได้
เพื่อนตอบได้ดีไหมคะ เพื่อนบอกว่าถ้าเราไปตลาดเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเขาให้แบบว่าให้ถุงพลาสติกทุกร้านเลยเนาะ แต่ใช่ว่าเราจะเอากลับมาแล้วเราจะทิ้งหมด เราก็สามารถเก็บถุงพลาสติกเก็บไว้ใช้ต่อได้เนาะ มีใครอีกคะ มีใครอยากตอบมินตา
หนูจะทำ
ดังๆเลย
หนูจะครอบครัวหนูก็จะทำกับข้าวเองค่ะจะได้ช่วยลดขยะได้มากขึ้นค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสั่งออนไลน์ขยะมันก็จะเยอะขึ้น
เพื่อนก็ตอบได้ดีอีกใช่ไหมคะ เพื่อนบอกว่าสมาชิกครอบครัวก็จะทำอาหารกันทานเองมากขึ้นเนาะ ลดการสั่งออนไลน์จะทำให้ช่วยกันลดขยะเนาะ มีใครอยากตอบอีกไหมคะ
ถุงพลาสติกสามารถนำมาใช้ต่อได้
ค่ะ ทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
นักเรียนคิดว่าช้อนพลาสติกที่เราได้รับจากพ่อค้าแม่ค้าที่เราไปสั่งข้าวเนี่ย นักเรียนคิดว่าเราสามารถกลับมาใช้ได้อีกไหม โดยการไปทำอะไรคะ
ล้าง
ล้างให้สะอาดแล้วก็ตากแดดเนาะ สามารถกลับมาใช้ได้อีกกี่ครั้งเลย
หลายครั้ง
หลายครั้งจนกว่าเขาจะชำรุดไปเองใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเลยว่าหนูอยากช่วยกันลดขยะโดยการนำสิ่งที่เราได้มานี่แหละเอาไปล้างแล้วกลับมาใช้ได้อีกเนาะ ดีกว่าว่าเขาให้เรามาเท่าไหร่เราก็ทิ้งไปหมดเลย ขยะก็เยอะขึ้นเนาะ เพราะนักเรียนสังเกตเลยเนี่ยง่ายๆเลยนักเรียนไปสหกรณ์นักเรียนทิ้งขยะวันละเท่าไหร่วันนี้นะคะให้ครูจะให้การเป็นการบ้านให้นักเรียนไปสำรวจตัวเองเนาะ ตั้งแต่เช้าจนถึง กลับบ้านนักเรียนทิ้งขยะไปกี่ชิ้น แล้วเราจะมาคำนวณกันว่าวันนี้ห้องเรา 4/1 ทั้งหมดใช้ขยะไปคนละกี่ชิ้นแล้วก็รวมเป็นกี่ชิ้นนะคะดีไหม เราจะได้หาแนววิธีในการลดขยะเนาะ ทีนี้ต่อไปนะคะ วันนี้ครูรู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่หลายคนมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นเนาะกล้าแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีไอเดียที่ดีด้วยนะคะ วันนี้จบกิจกรรมจิตศึกษาแล้วขอบคุณค่ะ